เอาขันใส่
ว้ายหมวกใครน่ะ
ซื้อ เสื้อตัวนี้ทำไม
หมวกอะไรหมวกพริกเท่ไหม เท่ไหม
ฮะ
หมวกพริกเท่ไหม โอ้ยทำไมเท่จังเลย เล่นกี่รอบแล้วพี่อนนาวันนี้เล่นกี่รอบแล้ว
สอง
สองรอบแล้ว เย็นไหม
สี่
เอาตักออกให้มาม่าโอ้ยทำไมได้หมวกเท่จังเลยพริกเนี่ย
หมอโดยนั้นเนาะ
อืม พัดจับให้พี่หน่อยจับให้พี่พอสสิพี่พอสเขาจะขึ้นนะ
เอาขันใส่เสื้อสี
พี่พอสเขาขึ้นอยู่นะ
เอาขันใส่เสื้อสีขาว
ให้พี่พอสขึ้นก่อนนี่พอสเขากำลังปีนขึ้นอยู่นะ
มามา
ครับเดี๋ยวมาม่าทำให้ลูก
อยู่มามา
ครับครับได้เห็นไหมพี่พอสเขาขึ้นได้แล้วเห็นไหม พี่พอสเขาฉลาด